อนเอฟอนแอนปันเด็กเล็กเด็กน้อยวุ้ยเท่าตาตีเท่าตาฝังเท่าตาน้อยเท่าตาปลาไหลเท่าตาเอี้ยนเท่าตามุงเฉียวเท่าตาบักเขียบหลอดเท่าบ่มีหม่องสีดา
ไม่ยังละงอก ผมมาบ่รู้เรื่องรู้แล้วน้ำเอาน้ำเอาลงนี่แหม่
เออ แมน
คอลอยเชแลจอบตะตะปาเมียใจปลาซิวบ่มักนิสัย
ปาดไว้ขอรอแค่ไรจังได ไปฟังซอยข่อยจากมือนี่เด้อ แม่ข่อยจมต่างบ้านต่างเมืองเขาเถอะ
อืม
ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำบ่มีซ้ำความเก่าบัดเจ้าเมียไอ้ซื่อๆกระดาเขา
มันหนวกหู
นั่นว่ากันกันสัน
เจ้าสิบ่ข่อยหนวกที่หูคนได้หูข่อยนี่บ่หูกระทะได้นี่
หนวกละตายรถเท่าตาตีบเจ้านั่น
เอา
ป๋าเมียป๋าบ่สปอร์ตจักว่าป๋าหาสิแตกหยังโอ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อเก้ามือสิบมือเนี่ยก็บ่ปากงาม
เอ้าสามมือหนึ่งบอก
อ่อนซ้อน
จักมือสัน
ข้องมือยังมีเลย
เอามาป๋าหน่อยเถอะเอา
ป๋าหาสิแตกหยังป๋าสำนันป๋าเห็นหยังเท่าตาตีบ
เออ
เดี๋ยวป้าเมียกับป้าย่ำใจให้นะ ย่ำใจดีกลับขึ้นมาก็สิเป็นอีหยังเมียเจ้าของซื้อขาดตัวไม่ยังกับตัว
ห่วย
โอ้สมาเว้าง่ายเถยพอซื้อขาดตัวซื้อขาดตัวมาขึ้นฮอดเขาน้ำตาไหลซิมสีไผผ้าขึ้นไปพาผ้าขึ้นไปบ่
โอ้ยจะทำมาท่วงบุญท่วงคุณเลยต่อจ้อยปนาว่าผ้าขึ้นไปสิบสองเทือนึงก็ได้
พ่อโหลเหรือตัวสิป๋าเมียนี่
บ่อยข่อยเพิ่งเจ้าเสียข่อยเพิ่งไปข่อยถือว่าเจ้าเป็นเฒ่าเป็นแก่ซะเลยนี่
ใส่เท่าแก่
อีเด้
เด็กน้อยวัยรุ่นตัวนั้น
สมัยสิหัวงอก
งอกก้อนอายุซื้อต่อตอดมัน
ยังกะสร้างมาแต่หัวงอกออกก่อนก็เจ้าเสื้อรถจังเจ้าภาพไปเขาปั่นเขาใส่มืออะไรลงเฮือนเลย
นี่ วะ เอา
เอาคือเหตุจังสั้น
เขาว่าเด็กน้อย
มันสิว่าเด็กน้อย
ผมไฟว่าท่านได้เกิด
บ้าที่เกิดแล้วเกิดแล้วจนมันเศร้าเกิด
บ่เท่าไรแห่งเป็นตาสั่งไปเท่านั้นพี่น้อง
จักแล้ว
เออ
เอาบ่แม่นขายหน้าขายตาอ้ายพี่ดิ
เออ
ไปอยู่น้ำเมียคาดหน้าอยู่ดีๆคือพ่อขั้วเมียดาปลดคุ้ยออกจากคาดจูงไปบ้านพ่อบ้านแม่เจ้าของแล้วจูงไปหาสีแตกยังเอา
มึงจะกูแบกเอาสิเตีย ตัวน้อยซ้ำแมวนี่พอที่อุ้มเลยเนี่ยเว้ย
ฟังฟังฟังเขาบ่ได้เว้าหมายความว่าจังสันเขาบอกว่าสิจูงไปหยังมาบ่ลามไปหัน
ลำไปเห็นหยังมันบ่ได้ซื้อซอยข่อยเพราะสลึงดีบ่ดีมันสิลักขายหัน
ป้าติโทสินสมสั่งเนี่ย
มันมาสมมาสร้างซอยข่อยบ่เหิง
โอ้มาคืนนี้เสียบ้านน่ะ
อืม
ตาตีมิ่งจริงเว้ย
เออ
แต่แต่ข่อยไปอยู่น้ำเขาซ้ำเป็นขี้ขาเงินตื้มมันตัว
ตื้มจังไง
ตื้มหยัง
มันจะว่ามวนจะเทียที่มีแต่หายแต่จมแต่ดาตัวตื่นขึ้นมายามเช้าตาพระท่านมื่นปากจมไม่ข่อยเลยตัว
โอ
จมหยัง
แต่มือเศร้าใส่ตะไบแตงเล็บปุ่นมันจังว่าแท่งเขากลางเล็บมือมันจะทำกูจะนั่งหัวขวนมันจักมือให้มันสะใจกู
้
เอ้ยอย่าเว้าหลายเขาเสริมสวย
สิไปเสริมแล้วในหมู่บ้านน่ะก็แม่นเล่าละงามก็มัว
งามเท่าได้แห่งได้หนาเท่านั้นตัวผัวมีเมียงาม
โอ้ยเศร้าๆมันฟังบ่ขึ้นเลยอย่ามาอ้างคอนี่แต่นาเดียวคอกะขี่ข้าล่างพ่อตายแล้ว
มันคนละนาได้ไอ้
แม่แล้วคนขี้ขลาด
โอ้ยอ้าวมันเหลือเกินนี่แพงมาได้ก็ซื้อคันบ่มีก็ไปเซ็นเขาไว้โอ้ยให้เฮ็ดหน้าสิล่มสิตายเขาขึ้นเราครึ่งนึงครึ่งนึงขายเอาเงินไปจ่ายค่าเครื่องสำอางเขายังบ่พอคิดเบิ่งจีเรา
โอ้ยเฮาเฮ็ดบ่เป็นเขาก็ซื้อเขาตัวอย่าแก้มแดงงามแหม
เฮ้ยมักสีแดงบ่ได้ซื้อเด้อ
สิไปเอาเฮ็ดมาแต่ไส
เศษย่อมสาดย่อมผือวันแห้ง
เอ้า
ลายจะพ่อเทถิ่มเนื้อหัวจุ่มปูดลงไปโลดเพราะมันแดงเขาแต้หูบีกได้ตัว
ห่วยไอ้ละขอบตาดำเสียวหยังเลย
ขอบตาดำก็ถอยเสียมอเตอร์ไซค์ผู้ใดเขาก็บ่แพงเลยบ่หวงเลย
ห่วย
ยกขวดปั๊บท่าเบาตามนั่น ก้อนมาหนึ่งใหญ่เสียกคักยางพาบ้านมันไกลเงาเหมือนขวากกันเลยตัว
เจ้าเว่าในเจ้านั่นเท่าขี้ที่
ขี้ที่ยัง
เท่านี้ก็มาหวงอันก็เล่าค่อยตัวขี้ตาตัวจ้อยจ้อยด้วยพี่น้องเท่านั้นก็มาหวง
แม่นแล้วเจ้าไม่เห็นยามมันโซ่ ไปซื้อมาที่แรกปัดกิโถ อ้วนวันหมักต้นบีบกับบุ้มเลยเว้ย
อ๋อสมัติสิจ้อยแท้สัน
มันมันมีเวลากินยา
เอาคือบอกให้มากิน
ไปจูงเมื่อบ้านคอยดูนี่แล้ว เห็นบ่
ไกลปานใด
ยี่สิบกิโลละจากบ้านเมียไปหาบ้านพ่อว่าเมีย
เออ
ขาดหน้าอยู่ดีๆก็ไปคือว่าไอ้นี่ละข่อย
ฮะ
แล้วบ่แล้วตั้งหัวในหน้าให้นั่น
อืม
แต่คว้างเดียวก็เอาเล่น
เออ
ตอนกลางให้หน้าคิดพ่อมหันคักๆแล้วก็วดแอกเหยียบลงในขี้ตม
เออ
ประตูเมื่อบ้านบ่แม่นหน้าพ่อเขาหรอกวะ
โอ้ย <laughs> มันส่วนกล้วยมัน
แต่มันสิกินงาเขายังบ่ให้มันกินมึงสิกินลงอีตีหยาแง่ๆเดี๋ยว
โอ้
พูล่ะ
สั่งหอดหญ้า
ฮอดบ้านฮอดเฮือนเจ้าของ คำพอดีปลูกไว้แต่ลางเฮียนตื่นมายามเช้าคิดพ่อเมียเขาก็จูงกลับขึ้นมาอีก
เอ้าบ่ทันได้กินหญ้าซ้ำ
ฮอดบ้านเมียอีกคำอีก เมียเขาก็ได้อีกมาที่ใส่ถอตาตีบคือบ่เฮ็ดเวียกเขาก็จูงกลับอีก
เอ้าบ่ได้กินหญ้าจักเทื่อที่ซั่นนี่
อืมกลับไปกลับมาทางเสียนั้นซ้ำข่อยสมาทานได้ผู้เดียว
เว้ย ว้าย
ก้นตวงวุ่นๆไปอีกแล้วนิ่งหนองตู้งอบก็ว่า จักจอยบ่จอยจนบ่มีแห้งแกงหาง
เอ้าหายุงกัดเฮ็ดจังได๋
ก็จับแกงให้มันเอาแล้ว
โอ้ซอยกัน
แต่ตารับลงเราก็มื่นบ่ขึ้นแม่เหมือนแห้งปานใดได้ดึงจ้อย
เออ เออ
โจมข้างกายกันหูหันใจเขียวเอียงสลาเอ้ย
เอาเอาเอียงใส่มาเขียวบ่ได้กินหญ้า
แล้วตูนมันก็เฮ็ดไปตลา
อ้ายจ้อยปานนั้นเจ้าคือว่าขายถิ่มซะ
อ๋อ
โอ้ยข่อยว่าสิขายข่อยบ่กล้าว่าใจบ่ดำพ่อมันอยู่นำโดนโพดคำทุกคำยากเคินคู่กำภาคสอง
ฮะ เออ พระอ๋อซื้อหนังตัวนั้น
จักจอยไปจอยบืนคาดบืนไทยบ่ไหวอ่ะ
เฮ้ยมันก็บ่ไหวเหรอจ้อย
เออ
พ่อปลดจากคาดจากไทยปัดย่างไปงอบงอบเจ้าของนำไปจอบหาไสก็บ่เห็น
เออ บ่แล้ว
มืดมือมืดเว้นหาไสก็บ่พอบัดที่พ่อเห็นนอนหน้าเป็นหูสั้นพีวีอยู่
อืม เออแน่
ข่อยกาว่าสิลงไป
แน่
ล่างมาขี่มันยางนี่งอบงอบอีตู่พี่ปอบมันบ่อยควบมือมือข่อยว่าสิว่าจังซี่ดอกเอา
แล้วไป
แต่ว่าสิไปล้างมาขี้
อืม
บ้า
อืม
อายจะสปาดูปานำไรป่าเมียเขาจากอายคน
เออแม่น
ลึงเลยตา
มา
ดีดีมาเฮ็ดน้ำข่อยจัง
ดีจังได
เขากำลังนิยม
ย่อมใส่
โอ้ยว่าแต่จะข่อยไปย่ำไหนเลยโอ้ยมันดำหน้าเจ้าก็อุ้มมัดกาเบิ้งข่อยหมดทุกคนในเศร้าดำหน้าคนเลยกินเขาอยู่กับเศร้ากินเขาจำป้นข้าถวยบ่ออกเลยเบิ้ง
เฮ้ยถ้าตาตีบถ้าพี่บ้าถ้าปัญญาอ่อน
ยังเขาเงือดตัวนั่น
เงือดพี่บ้าบอกเขาว่าพื้นเจ้าตัวนั้นน่ะ
เออ
ถ้าตาตีไปอีกแล้วถ้าตาตีปาเมียอีกแล้วเขาเอาตัวนั้นน่ะ
นั่น
ที่บนก็ว่าก็ว่าเขาอุ้ยกูมาเงือดแต่อุ้ยบน
เฮ้ย อย่ามาเงือดที่พอพูดแล้วก็ลาป่าเมียซื่อๆ
ว่ามันซ่อนมันสิเงินอีพออยู่เดียวเออ
<laughs> ป้าบัดนี้เขาบ่รับผิดชอบครอบครัวเจ้าเด้
เออ
ยังอ่ะ
เอ้าใส่ว่าสิแต่งงานลูกสาวเอาลูกเขยสิให้ข่อยไปแจกการบัดนี้จ้างข่อยกับบ่ยางข่อยจากอายคน
โอ้ยข่อยพิมพ์การแจกแต่ผู้เว้ามาจีบลูกสาวของมือที่แรกคุณ
เอา
ก็เป็นบ้าหลายเจ้านั่น
นะ
เห็นผู้บ่าวมาหาลูกสาวก็สิพิมพ์การ์ดลัดโลดหาเขาบ่มักจะสิบ่ขายหน้าบ่
โอ้ยคนเฮากันบ่มักบ่ฮักกันบ่นำฮอดบ้านฮอดเฮือนดอก
บ่
เสื้อข่อยนี่
แม่นบ่
เห็นพอกันอยู่กลางทางตาเดียวยังบ่เลียวเบิ่ง
เออ
ล่องถือตาต้องใจอยู่ไกลไปได้กะจ้า
เฮ้โอ้ย ห่วย เจ้าสิท่านหูซื้อเขาบอกว่าเจ้าบ่าวซื้อหยังสิลงการ์ดว่าจังได๋
มองสิลงซื้อเจ้าบ่าวเฮาก็จุดจุดไว้ก่อนบ่เคยพิมพ์สิซ่องผ้าป่าเดี๋ยวนี้
ปาด บ้านนั่นตัวนี้
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเจ้าสิเลี้ยงฮอดมือตายพุ่นติ
เออ
ดีบ่แห้งต้องมีคนมาขันเลี้ยงขันเกียซอยนั่น
เออ
แต่ว่ากับแม่นอีหลีเด้พี่น้อง
เฮาเลี้ยงได้แต่ข้าวกับน้ำซั่นตัว
แม่น
แม่น
ส่วนหัวใจซะมันสิเลี้ยงเขาได้
บ่แล้ว
เขามักเขาฮักกันพระสูมาขอเขาก็พอใจได้ข่อย
แหมมันสูมาขอเพิ่นจะได้ค่าดองมาซะแน่เห็นผู้บ่าวมาพิมพ์การ์ดลัดอีจะมันเห็นแก่เงิน
โอ้ยข่อยบ่มคนหาเงินปานนั้นนี่ล่ะเงินทองของนอกกายบ่ตายหาได้หลายกว่านั้น
แม่นบ่
ข่อยคิดว่าหัวอกข่อยแต่จะเข้าไปมักแม่เขาตะกี้
เออ
เป็นจังไดอายเว้าสู่ฟังแหน่
เขาเจ้าว่าข่อยทุกข์ข่อยยาก
เออ
เออ
ไปน้ำไหนเขาเจ้าก็อุ้มหมาไต
โอ้ยตะลุ
อ๋อ
ข่อยก็แล่นขึ้นขั้นหัว
ตนแท้
อ๋อละวิทย์บ่ลาว
วินต้องปนาว่าหมาหน่อย
เออแค่แน่มาหน่อย
ขึ้นขั้นหัวดูต้อดูจนว่าขั้นหัวเหลี่ยมว่ามันดำมิด
โอ้โห
อ๋อ
ไปเที่ยวหลังอีกเขาเจ้าอูบหมาไตอีก
เออ
แล่นหาขั้นหัวจังได้ก็บ่เห็น
เอาคือบ่เห็น
อุ้ยมาตั้งกูแห้งแต่เขาจะมาขั้นหัวนี้แล้ว
โอ้เขาสร้างหลาย
ตายแล้วขอแล่นอ้อมเฮือนตั้งสองหอบสามหอบโอ้ยกูจะมาตายย้อนหมาเฮือนนี่แล้วโอ้ยเตครับคุณหมาที่เขาลบเว้ามวนปานได้มันก็บ่ฟัง
เอาสิไปญาติมันยังกะล่ามาหน่อย
แม่มันมานำที่
สวยบ่เจ้าบ่ได้อ้ายเอ้ย
พักกูคักก็ตายตักเอาเอาตัวรอดแล้วก็โดดขึ้นต้นบังฮุงสันต้น
เอาล่ะ เออแค่แน่
มันมีงานจับงานนางเศร้าอยู่ติ
บ่ใส่งามันดอกขึ้นไปวิทย์แล้วหมาก็สิแล่นกายสิเด้
โอ้
เออ
สลัดแถวตาตีมาก็เลยเล่นกายตีมาเนี่ย
มันพาลูกมานอนอยู่เหงาฮุงเลย
ห่วย
มันมานอนอย่างอยู่หัน
ก็มองมันออกลูกแล้วมัน มันมันขวดเป็นผงข่อยลืมเบิ่งผงมันกันยังวะ
ไปฆ่าเบิ้งผงมันจะกัดข้อเจ้าเร็ว
งานที่ละโอ้ยกูมาขึ้นทางตันครับแต่น้องบานนี่
พงไม้ไม่ก่อน
เออ
โอ้ย
ปีนก็ขึ้นปีนขึ้นบ่ได้
เอา
ปวดแขนตูดลงหมาเลี้ยวเบิ่งกับปีนขึ้นอีกโอ้ย
เอา
เจ้าบ่สลาดได้ไอ้เจ้าลืมขึ้นพ่อปีนขึ้นไปสูงๆที่ล่ะเอามือปิดเอาบ่ฮุงดึกใส่หัวมันกับผ้ากระแตกหนีเลย
แต่เครื่องต้นมันก็เอ็นจังสี่แล้ว มันจะขึ้นไปได้จังไหน
กอดอยู่หันที่สนี่
เออลืม
เออ
อืม
โอ้ยจะมันทนถูกทรมานเอาเอ้ยเทียสีสอดเต่าอีพอกเลย
อยู่จนสอดเศร้าไปนั่น
ป้า
มึงเจ้าเคยเห็นกระป๋อมนอนบ่
เห็น
งาใหม่มันยังออกทางหางไอ้เนาะ
เออ
เออ
อันนี้ต้นหุงสั้นตีลี
เออ
ข่อยก็งืดข่อยพ่อตายอยู่เด้
เออ
โอ้ยมาสร้างอยู่ได้ก็ดอกก็อยาก
กอดแล้วบ่มันอยู่เส้นบ่
เจ้าบ่จังนอนที่ไอ้
รับข้าหัน
เซฟเลยบาดเนี่ย
อืม
หูเมื่อขึ้นมามันพาลูกหนีเหมืองบุ
เออ
เมื่อตาไปเบิ่งคนปัดที่โทษคนเบิ่งข่อยวันเบิ่งบังไฟวะดิ กูจะนึงก็เจ้ากระทวงฮะนิ่งน้องรักบักฮุงเขาว่า เราบักฮุงพอมั้งติมาไล่กัดกูตั้งแต่เมื่อคืน
เออ
เจ้าคือบ่ลงมาเขาว่าแขนกูจังเนี่ย
โอ้กอด
เมาลงทำไมวะก็เจ้ามักงัดแขนเขาออกต้นหูหักเปาะ
เออ
โว้ว
หลอกมันไว้ดิ
เออ
ความย่านเห็นบ่
แมน
โอ้ยข้ามันหักตอนช่วงระยะหมาแม่ลูกอ่อนอยู่หันละบ่มีหมองเงียบดอกจักแขวแม่แขวลูก
โอ้ย
ไปหาหมอหน่อยหมอหมดปัญญาเลย
เฮ็ดจังได๋ซั่น
บ่มีหมองเงียบเฮ็ดจังได๋ไอ้
พายางห้อยโยนเขาวัดโลด
บ่บ่บ่ปานนั่นดอกเพราะลูกมันบ่มีแขว
เออ
มันบ่มีแขวมันเรียกข่อยกันนักกระเดียมอยู่เด้
แม่กัดลูกเลี้ยเออ
นี่ซั่นเด้อืมก็ข่อยสิบ่กล้าเรียกค่าสินสอดแพง
สันดอก โอ
โอ้้ใครแน่
เกิดเฮาไปอยากได้ตั้งแต่เงินอยากได้ตั้งแต่ทองเรียกค่าสินสอดแพง
เออ เออ
เขาบ่มีเงินแต่งเสียบังคับให้เขาขายให้ขายหน้าเขามันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ใช่ไหมล่ะ
โอ้คิดถึกคิดถึก
ลูกเขามันยังมักเขาอยู่เกิดเขาแล้น้ำกัน
เออ
อายคนบ่ผู้พ่อกับแม่
แม่นแล้วอืม
เออแม่นแม่นแม่น
ทำลายประเพณีไปนำฉะนั้นแล้วประเพณีอันดีงามเฮาพากันอนุรักษ์ไว้
อืม อืม
เออ
มาสู่มาขอให้ผู้เฒ่าผู้แก่ออกหน้าตาขอยกับพ่ออกพ่อใจ
คิดถึก แมน
คันอยู่น้ำกันไปค่อยเฮ็ดค่อยสั่งค่อยแปลงเฮ็ดบ่แม่นแลนบ่เพียงค่อยบอกค่อยสอนกัน
เออ
อย่าไปลงไม้ลงมือจะขาจะตีกัน
มันบ่คำบ่คูณ
เลี้ยงบ่หอดกอดบ่มันลูกข่อยส่งขึ้นมา
แมน
จะไปขาไปตีเพราะว่าข่อยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่เคยขาเคยตี
โอ้ยคือถึก
และก็ลูกข่อยบ่เคยสั่งปัญหาพ่อกับแม่นักอกนักใจจักเถื่อ
อืมจะมันดี โอ้ยพอแน่นี่ดีสิได้ลูกเคยดีหรอกอันเจ้าคิดค่าดองเขาเท่าไหร่ล่ะเอา
ถึกๆนะ
จับขั้น
แสนห้า
แสน
โอ้ยแมงจ้อยหามึง